ฟิสิกส์ราชมงคล จะจัดการสอบกลางภาคออนไลน์สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในวันที่ สอง กรกฎาคม เวลา สิบสามนาฬิกา ถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับ ให้ท่านคลิกเข้าที่ห้องเรียนเสมือนจริง และเข้าไปที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อยู่ที่หัวข้อที่สี่นะครับ เป็นข้อสอบกลางภาค แบ่งออกเป็นสี่ส่วน ข้อสอบกลางภาควิทย์เทคบทที่หนึ่งถึงสี่เป็นแบบคละรวมๆแล้วก็เข้าเข้าไปทำท่านมีเวลาหนึ่งชั่วโมง พอเข้าไปปุ๊บ มันก็จะนับเวลาท่านเลยหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ท่านมีเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง แต่อยู่ในเวลาบ่ายโมงจนถึงเที่ยงคืนของวันที่สอง เช่นเดียวกับอ่านบทความก่อน แล้วค่อยทำแบบทดสอบเหมือนกันครับ แต่อันนี้ต้องอ่านบทความก่อน เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้า ส่วนอันที่สามท่านจะต้องทดลองก่อน แล้วจึงจะทำแบบทดสอบเก็บคะแนน มีเวลาอย่างละชั่วโมงเช่นกัน แต่อยู่ในช่วงระยะเวลาที่กำหนด ส่วนกระดานบรรยายข้อสอบกลางภาคออนไลน์ต้องทำทุกท่าน ลองคลิกเข้าไปดูครับ เป็นกระทู้นะครับ แต่ว่ายังไม่ปรากฏขึ้นมา มันจะปรากฏขึ้นในวันเวลาสอบ ขอให้นักศึกษาไม่บรรยายซ้ำกัน ต้องบรรยายเข้าสู่สังคมออนไลน์ด้วย ตามที่เขากำหนดไว้ในการสอบ ข้อสำคัญท่านจะต้องบรรยายลงในสมุดเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยววันเวลาสอบจริงๆ มันจะปรากฏขึ้นมา ส่วนกระทู้จะเป็นแบบไรนั้น ก็รอวันสอบอีกที ในกระดานบรรยายเราจะไม่กำหนดเวลาเป็นชั่วโมง แต่จะอยู่ในช่วงเวลาของการสอบคือบ่ายโมงจนถึงเที่ยงคืนครับ